มีขาไม่น่องไม่เลือดค่ะ เป็นไหนตอนนี้เป็นไหน
เล็กน้ำน่อง
น่องไก่ไก่ฉีกพิเศษของใครอ่ะ อ้าวพี่บัตร เสิร์ฟชามนี้หน่อยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่ถนนพระราม3นะครับ พิกัดอยู่ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมอยู่ตรง แบงก์กรุงศรีสำนักงานใหญ่ นี่นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมากินก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวไก่พิษณุโลกนะครับ ฮั่นแน้วก๋วยเตี๋ยวไก่พิษณุโลก ขายมา10 ปีแล้วนะครับ อยู่ทางเข้า แบงก์กรุงศรีเลยนะครับ คุณผู้ชม ฮั่นแน้วก๋วยเตี๋ยวไก่พิษณุโลกธรรมดา50พิเศษ60โทร 0853350511
ใหญ่ไม่ผักเนาะ
มันก็ดีแหละ
เส้นหมี่ใส่ผักไหม
ใช่ เป็น160จ้ะ มาม่าไก่รวม ไก่รวมเอาน่องไหมหนู
อันนี้เอาธรรมดาหรือพิเศษ
พิเศษจ้าทุกอย่างเลย แต่ทุกอย่างเลย ใช่จ้า
ไก่ด้วยเหรอ
ใส่ถ้วยนะ
อ๋อใส่ถ้วยกระดาษเหรอครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้อร่อยนะคะ ถ้าใครผ่านมาเชิญแวะได้นะคะ แม่บ้านกินประจำค่ะ
อยากให้ได้อีกยศอีกครับ
อะไรนะ
นอน
อร่อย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 กินกินตลอดเลยร้านนี้
อร่อยไหม เออ เออ ปกติเราก็มากินตรงนี้เนาะ
ใช่จ้ะ
เออ
ขอเชิญ ท่านผู้ชมมากินหน่อยนะครับฮั่นแน้วก๋วยเตี๋ยวไก่ถนนพระราม3
ครับ
ก่อนถึงปากซอย 44 ครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ
อยู่ตรง วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
ครับ
เปิดประมาณกี่โมงครับ
เปิด 11 โมงถึง 1 ทุ่มครับ
11 โมง
ครับ
โอ้11 โมงถึง1 ทุ่มโอ้ 11 โมง
ครับ 11 โมงถึง 1 ทุ่ม
วันหยุดวันอาทิตย์
วันเสาร์ก็ขายอยู่ครับ แต่ว่า 7 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาครับ
อ๋อ ขายมาประมาณกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ขายมา 10 ปีแล้วครับ
โอ้โห
<laughs>
ลูกค้าเยอะมากเลยนะครับที่ผมดูอยู่
ครับ
เป็นชั่วโมงแล้วลูกค้าเยอะมากผมอยากให้พี่ฝากถึงคนที่ดูอยู่เผื่อเขาอยากเป็นพ่อค้า
ครับ
พี่จะแนะนำเขายังไงดี
อืม ก็ให้มาดูก่อนแล้วกัน ครับ ให้มาดูก่อนแล้วกัน
เรา ต้องมีใจรักหรือว่าอะไรไหมแบบ
ใช่ ๆ ต้องมีใจรักเลย
ต้องมีใจรักในการค้าขายด้วยนะ
ใช่ ใช่ ต้องมีใจรักเลย
เริ่มต้นก็ต้องมีใจรัก
อา ต้องมีใจรักอาชีพบริการ
ที่บริการ
เตี๋ยวไก่ ฮั่นแน้วก๋วยเตี๋ยวไก่พิษณุโลก อยู่ถนนพระราม3นะคะ หน้าแบงก์กรุงศรีสำนักงานใหญ่ค่ะ ก็ตรงนี้ก็เปิด 11 โมงครึ่งถึงทุ่มนึงค่ะ
ประมาณ
แล้วก็วันเสาร์ก็ขายอยู่นะคะ 7 โมงถึง 4 โมงค่ะ
เผื่อว่าอยากมีคนอยากจะมาเรียนสูตรด้วยสอนไหมรับสอนไหม
แต่ปกติก็ สูตรก๋วยเตี๋ยวไก่นี่ไม่ขายอะค่ะ
ไม่ได้ขายนะอ๋อ
จ้ะคือเราก็คิดสูตรเองค่ะเดี๋ยวนี้อยู่ตามยูทูบซื้อหนังสือมาดูมาอ่านก็
อ๋อ ประมาณนี้นะ
คือสูตรใครสูตรมันน่ะค่ะปรับปรุงเองจ้ะ
สูตรใครสูตรมันนะอ๋อ
<chuckles> จะไม่เน้นขายสูตรค่ะ <chuckles> จ้ะ
ไม่ได้ขายสูตรนะ นึกว่าแบบมีแฟรนไชส์มีอะไรแบบจะ
<chuckles>
ได้ทำนะ
ไม่ค่ะเคยมีคนมาถามซื้อเหมือนกันแต่ไม่เน้นขายสูตร <chuckles> เพราะว่าเราก็ปรับปรุงเองค่ะ
ปรุงมาเรื่อยๆนะครับ
จ้ะ
ฮั่นแน้วนี่เป็นภาษาเหนือใช่ไหมพี่
ฮั่นแน้วคือว่านี่แหละนี่แหละก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ
คือยังไง
นี่แหละ นั่นแหละ ใช่เลย
นี่แหละนั่นแหละใช่เลยได้จ้ะ
อ๋อนั่นแหละนี่แหละใช่ไหม
ใช่นั่นแหละนี่แหละ
อ๋อ ฮั่นแน้ว
ค่ะ
อ๋อนี่แหละก๋วยเตี๋ยวไก่
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้นะ
นี่แหละก๋วยเตี๋ยวไก่พิษณุโลกอะไรประมาณนี้แหละค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมากเลยนะครับ
ก็ค่ะก็เราก็ไม่ได้เอาสูตรใครมาค่ะคือคิดค้นสูตรเองค่ะปรับปรุงเอง
เรา เราคิดเองนะ ปรับปรุงเองนะ
ขายแรกๆก็ซื้อหนังสือมาอ่าน
อ๋อ
ค่ะพอช่วงหลังๆก็มียูทูบก็เปิดดูค่ะ <chuckles>
โอเคนะครับคลิปนี้ผมจบไว้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับถ้าอยากให้ผมไปรีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวไหนก็คอมเมนต์มานะคุณผู้ชม สวัสดีครับขอบคุณครับผม